เจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ พี่น้องชาวไทลื้อนะครับมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ความมีตัวตนของตัวเองนั่นก็คือความสมัครสมานสามัคคีกันนะครับโดยเฉพาะ วัฒนธรรมการเคารพนับถือการเชื่อฟังผู้นำการเชื่อฟังผู้อาวุโส นี่ถือว่านับว่าเป็นเอกลักษณ์ของพี่น้องชาวไทลื้อนะครับยังคือชาวไทลื้อมีความสมัครสมานสามัคคีมีการเชื่อฟังผู้อาวุโสนะครับปฏิบัติตามรอยของผู้อาวุโสในชุมชนนะครับย่าฮื้อชุมชนมีความเข้มแข็ง เป็นหนึ่งใจเดียวกันนะครับของ ชาวไทลื้อที่จังหวัดพะเยาที่อำเภอเชียงคำนี่นะครับดังเช่นวันนี้นะครับผมจะพาท่านไปชมกิจกรรมเกี่ยวกับ ความเชื่อนะฮะความเชื่อประเพณีดั้งเดิมของชาวไทลื้อนั่นก็คือ การบูชาการไหว้ ผีบรรพบุรุษนะครับเป็นห้องว่าอย่างผู้บุกเบิกก่อตั้งผู้ต่อสู้ผู้ ปูทาง คือชนรุ่นหลังได้อยู่เย็นเป็นสุขเนี่ยนั่นก็คือบรรพบุรุษของเขานักรบหรือว่า ผู้นำนะครับดังนั้นนะครับชาวไทลื้อก็จะมีประเพณีการ เลี้ยงผี นะครับผีบรรพบุรุษนะครับหรือว่าการเลี้ยงเจ้าป้อนะฮะซึ่งแต่ละชุมชนก็จะมีเจ้าป้อมีบรรพบุรุษผู้นำในอดีตที่เป็นผู้นำนะครับทางชุมชนก็ได้มีการจัดตั้ง ศาลเจ้าป้อขึ้นมีได้จัดตั้งได้สร้างอนุสาวรีย์นะฮะศาลเจ้าพ่อที่เคารพนับถือต่างๆไว้นะครับแล้วก็ทุกๆปีนะครับ ทางพี่น้องชาวไทลื้อก็จะมีประกอบพิธีการ บวงสรวงนะครับศาลเจ้าพ่อต่างๆนะครับถือว่าเป็นความเชื่อวิธีปฏิบัติที่ เป็นกุศโลบายนะครับอย่าให้พี่น้องชาวไทลื้อ มีความสมัครสมานสามัคคีกันมีการทำกิจกรรมร่วมกันมีการ ตระหนักถึงความกตัญญูรู้คุณต่อบรรพบุรุษ ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับที่ได้สร้างบ้านแปลงเมืองไว้นะฮะให้ชนรุ่นหลังได้อยู่เย็นเป็นสุขครับเอาไปชมกิจกรรมบางส่วนเกี่ยวกับการ เลี้ยง ผีนะครับศาล เจ้าป่อต่างๆนะครับที่คุ้มครองหมู่บ้านครับไปชมกันเลยครับ
มันคำฟื้นน้องจอมเปงไหวปันพี่ก็จัดบันไม่เจ็ดป่องนี่สร้างควักตึงเคงปีเป่ยแปงหาง
ประเพณีสามปีสี่รวงข้าวหรือพิธีบวงสรวงดวงวิญญาณเจ้าหลวงเมืองล่า เวียนมาบรรจบอีกครั้ง โดยปกติจะจัดให้มีพิธีดังกล่าวขึ้นทุกๆ สาม ปี เหมือนคำที่ว่า สาม ปีสี่รวงข้าว หรือพิธีบวงสรวงดวงวิญญาณ เจ้าหลวงเมืองล่า เป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของชาวไทลื้อ บ้านฝั่งแวน หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลเชียงบาน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา หากนับปฏิทินจะนับเป็น สาม ปี หากนับจากการทำนาจะเป็นการทำนา สี่ ครั้ง
ครับก็ขอสวัสดีนะครับครับ พ่อแม่พี่น้อง เจ้าไทลือกุนนะครับวันนี้ เป็นวันที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับที่บ้านฝั่งแวนหมู่สิบเอ็ด ตำบลเชียงบานอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับก็ได้เวียนมาบรรจบ ครบรอบประเพณีสามปีสีของเขา หรือพิธีบวงสรวงดวงวิญญาณเจ้าหลวงเมืองลา ซึ่งทุกๆสามปีนะครับถ้านับตามปฏิทินก็คือสามปีแต่ว่าถ้านับตามรอบการทำนาก็คือสีสีรอบของการทำนาก็จึงเป็นกรรมที่ว่าสามปีสีของเขานะครับสำหรับ จารีตและประเพณีสามปีสีของเขานั้นนะครับที่จัดขึ้นเพื่อจะได้รำลึกนึกถึงบุญบารมีของเจ้าหลวงเมืองลา ผู้ครองนครล้านนา ซึ่งเป็นเจ้าเมือง ล้านนา ที่เมืองเจียงลุงมณฑลยูนานประเทศจีนและเป็นบรรพบุรุษนักรบผู้เก่งกาของเจ้าไทลือนะครับซึ่งการปฏิบัติกับ ประเพณีนี้นะครับก็ทำมาโลมร้อยร้อยปีนะครับเดิมสำหรับประวัติของเจ้าหลวงเมืองลานะครับเป็นตานเป็นนักรบเป็นผู้ปกครองเป็นแม่ทัพครับของล้านนาสมัยที่เมืองเจียงลุงเมืองเจียงฮอนที่ประเทศจีนมณฑลยูนานซึ่งเมื่อประมาณสองร้อยกว่าปีที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการอพยพของเจ้าไทลือดังกำได้เปิ้นว่าเก็บผักใส่สาเก็บขาใส่เมืองซึ่งเป็นเรื่องเล่าทางการเมืองของนักรบผู้ครองนครล้านนาและเมืองเชียงลุงที่มณฑลยูนานประเทศจีนนะครับการอพยพของชนชาวไทลือนั้นอพยพเข้ามาตั้ง ประเทศเวียดนามประเทศลาวประเทศพม่ามากันหลายด่านนะครับซึ่งจะสังเกตได้จากว่าจากชื่อเมืองต่างๆที่เมืองในเมืองสิบสองปันนาก็จะมีชื่อเมืองต่างๆหลักนำมาเป็นชื่อตั้งหมู่บ้านในเมืองไทยนะครับบ่ว่าจะมีเมืองเมืองลาเมืองบ้านเมืองแพทย์เมืองแว่นเมืองโยนนะครับซึ่งเป็นเป็นชื่อเมืองในสิบสองปันนาในโซนคำว่าสิบสองปันนานั้นนะครับก็เป็นชื่อเมือง ซึ่งมีฮีตนี่เจ้าเจ้าเมืองกาวิละ นะครับเปิ้นได้จัดตั้งเมืองได้ตอนเอาขาเมืองต่างๆสิบสองเมืองนะครับหือมาอยู่ในในการปกครองซึ่งในการ เปิ้นห้องว่าเป็นการมอบมอบ สินน้ำใจหรือว่าการปกครองของของเมืองเจ้าเมืองนะครับทางเจ้าเมืองก็จะได้มอบ พันเขาหือหนึ่งพันฮับเป็นเจอเขานะครับแล้วก็เมื่อได้นำไปปลูกแล้วก็จะได้เอาผลผลิตนั้นมามอบหือ กับทางเมืองโลงก็เป็นตึงตึงจึงเป็นตีมาของคำว่าสิบสอง สิบสองเมืองนะครับสิบสองปันนาก็มามา มาเป็นชื่อและเป็นประวัติดังกล่าวนะครับ
หน้าบาดเดียววันนี้มือหนึ่งบ่าวเทน้อยในบ้านก็ติเวหาสาว
เพื่อรำลึกถึงบารมีของเจ้าหลวงเมืองล่า
นางเกขัดแก้มเขาเลยปะตุงลังหน่อย
นักรบผู้เก่งกล้าสามารถ
อยู่ตั้งมวยตุกด้อยคอสีก็ต้องไล่นางเก
ผู้ครองนครล้านนา และเป็นบรรพบุรุษของชาว
นางเกยยังต้องฝ่ายป้อในนางเกยถอน
ไทลื้อ ชุมชนชาวไทลื้อบ้านฝั่งแวน
นางสอนสีดีเร็ว
ได้ตระหนักถึงบุญคุณของผู้มี
ขึ้นก็จะขึ้นใส่ปีไม่สูเตอีแสงเกวขา
คุณูปการเจ้าหลวงเมืองล่า นักรบผู้เก่งกล้า
น้องขาฝ่ายนี่เอาเด็กในตอกน้องขาใส่นี่เอาออกในเต็ง
เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของบรรพบุรุษ
เลือดไฟแสงโยบันขืนมึงในและให้
ที่สืบต่อกันมาร่วม นับร้อยปี
ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีกับผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่งานประเพณีสามปีสีโหเขาบ้านปังแว่นหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลเจียงบานอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับ ซึ่งในการจัดงานในครั้งนี้นะครับเป็นงานประเพณีสามปีสีโหเขาเพื่อที่จะรำลึกถึงบรรพบุรุษของของชนไทลือนะครับที่มีบรรพบุรุษก็คือเจ้าหลวงเมืองลานะครับ และก็วัตถุประสงค์ระดับที่สองก็คือเพื่อความสมัครสมานสามัคคีของกลุ่มที่เป็นไทลือซึ่งบ้านฟังแว่นนะครับมี ลือนะครับอยู่แต่กันเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับของหมู่บ้านนะครับสำหรับ ภาพรวมของบ้านฟังแว่นนะครับมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสามครัวเรือนนะครับมีประชากรอยู่แต่กันทั้งหมดสี่ร้อยเจ็ดสิบหกกุนนะครับแล้วก็ ในหมู่บ้านนะครับส่วนมากนะครับประกอบอาชีพทำนาและก็ทำสวนลำไยนะครับ
หน้าบาดเดียววันนี้อนุไว้ปิงคุมและปิงวัดผาปาด
ซึ่งเป็น หัวใจหลักของอำเภอเชียงคำเลยก็ว่าได้นะครับ
มีน้องขาอีกสังคา
ที่ท่านได้เห็นอยู่ในครั้งนี้นะเนาะอันนี้ก็เป็นผู้สูงอายุเนาะเป็นแม่ยอดนะครับ
ตาสีลาเลเสปิงสาขา ปิงหลาปิงน้องคนใดปิงไฟ
เปิ้นก็มีความถนัดในเรื่องของกลุ่มอาชีพเกี่ยวกับข้าวแคบนะครับ
มาจัก ไล่เล่ด้วย คมว่าความ
แล้วก็อันนี้คือแม่
ความเตียวไต
คำใบคิมเพชรนะครับซึ่งมีความชำนาญเกี่ยวกับการทอตุงนะครับไผตียัง
ไปทางเทเก่า เลิกเรียนใจ วันนี้ละมาขับตัง
หาตุงนะครับมาประดับหรือเอาไปตานก็สามารถได้สั่งกับกลุ่มผู้สูงอายุได้นะครับก็ครั้งนี้นะครับเป็นวาระแห่งวาระหนึ่งที่ลูกหลานจะลงมาลาได้รวมโตรวมใจกันมาจัดงานนะครับจะสืบสานตำนานประเพณีดังเดิมนะครับเนาะดังนั้นก็ท่านผู้ชมนะครับอยากจะมา
เลจัดอันยังใน แม่นไฟไอว่าแล้ว
มาชมมาแอวบ้านฟังแว่นก็ยินดีเชิญได้นะครับ
สู้บูจำยิ้มเอาว่าลา
เพื่อสร้างความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชน
หน้าบาดเดียววันนี้เขาจะไปเบอร์หน้าปีเจอ
และเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวในด้านจิตใจของลูกหลานเจ้าหลวงเมืองล่า
ก็ปินเบา ปี ครับก็บ่ดีบ่น่านอน
สืบไป
ครับสำหรับประเพณีสามปีสีของเขาวันแรกนะครับเดิมๆแล้วเดิมๆแล้วนะครับประเพณีน่ะจะมีอยู่เจ็ดวันนะครับแต่กับตามยุคตามสมัยก็ลดเหลือมาสามวันแต่ในยุคปัจจุบันยุคเศรษฐกิจและความพร้อมนะครับของของหมู่บ้านจึงเริ่มมาเป็นสองวันซึ่งวันนี้เป็นวันแรกนะครับวันแรกก็จะมีพิธีกรรมเกี่ยวกับการแห่หม้อเมืองแห่หม้อเมืองหรือแห่ปอข้าวจ๋ำนะครับมายังบริเวณที่จะทำพิธีกรรมเมืองนี้นะครับเมื่อมีขบวนแห่ไปหับข้าวจ๋ำมาถึงแล้วนะครับก็จะได้มีการถวายเครื่องศีลเครื่องสักการะนะครับกับทางเทวรูปเจ้าโลงเมืองลา จากนั้นนะครับจากนั้นก็จะได้เจิญหม้อเมืองนะครับเขาไปพักอย่างจังหอหิงจางหิงมานะครับที่ตั้งหมู่บ้านได้เต็มไว้ จากนั้นก็จะได้ร่วมกิจกรรมหมู่บ้านจะมี กีฬาสันทนาการเพื่อสร้างความสมัครสมานสามัคคีในภาคกลางวันนะครับหลังจากตอนบ่ายนะครับตอนบ่ายทางหมู่บ้านก็จะจัดถึงมีการประกวด นะครับประกวดห้องเพลงก็เป็นประเพณีที่ที่ดัดแปลงมามาจากเดิมหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าในยุคปัจจุบันนี้ถ้าจะทำแบบสมัยก่อนที่ผ่านมานั้นก็คงจะลำบากเพราะว่า มันมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ และทำอย่างหนึ่งนะครับที่ทางหมู่บ้านได้จัดทำก็คือตาแล้วเปิดห้องการปักตาแล้วตามประเพณีเก่านั้นเวลาขึ้นตาแล้วนั้นกำเมืองนะครับกุนไตลือเปิ้นจะบ่หือคุณในออก กุนนอกเขาถ้าหากแม้ว่าพิษตรงนั้นขึ้นไปปุ๊บก็จะมีการปรับนะครับปรับใหม่ของหมู่บ้านแต่ในยุคตอนนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปนะครับก็เป็นวันวันแรกของการเตรียมงานเจ้าหลวงเมืองลาในครั้งนี้นะครับ
งานประเพณีสามปีสี่รวงข้าวหรือพิธีบวงสรวงดวงวิญญาณเจ้าหลวงเมืองล่า ซึ่งเวียนมาบรรจบอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ โดยปกติจะจัดให้มีพิธี อันศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าวขึ้นทุกๆสามปี เหมือนคำที่ว่า สามปีสี่รวงข้าว หรือพิธีบวงสรวงดวงวิญญาณเจ้าหลวงเมืองล่า นับเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของชุมชนชาวไทยลื้อบ้านฝั่งแวนหมู่ที่สิบเอ็ด ตำบลเชียงบาน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ประเพณีสามปีสี่รวงข้าวหรือพิธีบวงสรวงดวงวิญญาณเจ้าหลวงเมืองล่า หากนับปฏิทินจะนับเป็นสามปี และหากนับจากการทำนา จะเป็นการทำนานับสี่ครั้ง วันนี้ทางชุมชนบ้านฝั่งแวนได้จัดพิธีกรรมเพื่อน้อมรำลึกถึงบุญญาบารมีของเจ้าหลวงเมืองล่า นักรบผู้เก่งกล้าสามารถ ผู้ครองนครล้านนาและเป็นบรรพบุรุษของชุมชนชาวไทยลื้อ วันนี้ลูกหลานชาวไทยลื้อได้ตระหนักถึงบุญคุณของผู้มีคุณูปการ เจ้าหลวงเมืองล่า นักรบผู้เก่งกล้า อีกทั้งเพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของบรรพบุรุษที่ได้สืบทอดกันมายาวนานร่วมหนึ่งร้อยปี เพื่อสร้างความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชน และเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวในด้านจิตใจของลูกหลานเจ้าหลวงเมืองล่าสืบต่อไป
เขาจ้าง
จ้างอยู่หน้าวะเนาะ
หมู่หมู่บ้านหมู่สิบเอ็ด ตำบลเจียงบ้านนะเป็นลือลือทั้งหมด โดยมากกเก่าก็มาจากบ้านหนองโบ บ้านหนองโบตำบลปากข่าอำเภอท่าวังผา ก็ยังเจ้าลงเมืองลานี่ก็ มีแบบมียังอยู่ที่บ้านหนองโบอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านแล้วอพยพก่อเก่ากกเก่าก็มาจากสิบสองปันนาเหมือนกันหมดอะ สิบสองปันนามาก็มาอยู่ตรงนี้ก็มา แปลงบ้านแปลงเมือง กระจายออกไปตามหมู่บ้านต่างๆจากน่านก็อพยพมาจากเชียงคำมาตั้งบ้านแว่นวัฒนา มาแว่นหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่หกเออหมู่หมู่สิบสี่ หมู่สิบเอ็ด เออหมู่สิบเอ็ดคณะนี้เป็นหมู่บ้านหมู่สิบเอ็ด ที่ว่ามีจากเจอจากเอ่อ เมืองสิบสองปันนามา เหมือนกัน แยกจากบ้านหนองโบมา
ตั้งตีเก่าและตามเรื่องนาวการประมือปืนขึ้นมาบักเอาปีกุนพานเลครับอยู่เยิ่มไป
เอ่อความเป็นมาของ คนไตลือไตลือในรักษาวัฒนธรรมโดยมากก็ที่เป็นอาหารพื้นเมืองการแต่งอาหารพื้นเมืองก็มีแองแทะมีเขาแคบ มี ประมาณแกงฮังเล ของปืนปืนของบ้านของเจ้าบ้านไทลือ มีแองแทะเขาแคบนี่ก็เป็นเป็นอาหารพื้นเมืองแล้วก็การแต่งตัวแต่งตัวก็เป็นเฉพาะของไทลือ ไทลือก็มีหลายหลายเมือง ยังยังเมืองเมือง เป็นหมู่หมู่สิบเอ็ดนี่มาจากเมืองลา เมืองลาสิบสองปันนา เมืองเมืองยูนานประเทศจีน อพยพมาเมื่อแล้วโดยการนำทัพเป็นเป็นเป็นนำทัพมา เจ้าหลงเมืองลาเป็นหัวหน้า เจ้าหลงเมืองลาเป็นหัวหน้ามา มายังทัพอยู่ที่เมืองน่านก็แบ่งกำลังกันมามามาลูกหลานก็มาอยู่ตั้งเจียงคำ มาอยู่บ้านแว่นพัฒนามาอยู่บ้านแว่นหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สิบสอง หมู่สิบสี่หมู่สิบเอ็ด เป็นไตลาเป็นเป็นลือลา เป็นเป็นลือลาติก็เหมือนกันประเภทนี่เหมือนกันโอ้ก็สำเนียงเดียวกัน อ่า มันเป็น เมื่อไอ้ไตลาไอ้ลือลา อ่าเป็นลือลาบ่ใจบ่ใจลือปูนอย่างอื่น คือสำเนียงมัน มันนี่สั่นๆ สำเนียงแต่ลือสิสั่นๆครับ ก็ประเภทนี้ของ ไตลือก็เออหมู่สิบเอ็ดนี่ก็ที่มีการบวงสรวงเจ้าหลงเมืองลา สามปีสีงงเขา สามปีสีงงเขาปีนี้ก็มาจับ
ครับ ขอประชาสัมพันธ์เนาะ
มาจับกับ
ตอนนี้มีขบวนแรกนะครับเป็นขบวนฝ่ายนะครับเนาะ
วันที่เฮามาชุมนุมกันวันนี้ก็ มีการเลง
ฝ่ายก็จะมี
เลงเจ้าหลงเมืองลา
อ่าลูกช้างการเนาะ
ปางปี
สองท่านแล้วก็
เรียกว่าปางปีสีปี
มีบีพวกแก้ว
สีสามปีสีงงเขา
นะครับเนาะ แล้วก็ฝ่ายน้ำบานนะครับหมายถึงว่าบ้านปางแดงกลุ่มหนึ่งก็เป็นปีอุ๊เนาะ
เกี่ยวเขาสีสีเตอร์ ครับ ก็มาบรรจบกันปีนี้ก็สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
แล้วก็สต
คันกูลูกกำนึงนี่ได้สาวควาย คันกะไลกำนึงได้สาวจาง ปีหลักหลาดอกไม้ก็ที่บอกนางไป
เออผมก็อยากจิมาฝากลูกฝากหลาน ฝาก พ่อแม่พี่น้อง ผู้สูงอายุของเฮาที่มีวัฒนธรรมไตลื้อของเฮาเนี่ย บอกเลยอีหน่อยแต่งตัวโอลือนะครับ โอลือเสร็จแล้วก็ ก็ เพื่อว่าเป็นการรักษาประเพณีรักษาวัฒนธรรมของไตลื้อ ไตลื้อของมันเมืองลา สืบทอดกันมาตั้งแต่ปู่ตั้งแต่ย่า ก็ก็ขอให้ อีอีหน่อยละอ่อนหน่อย ช่วยกันแต่งโต แต่งโตแล้วก็โอลือ ใน ในในในหมู่บ้านครับก็พยายามที่รักษาประเพณีไตลื้อของเฮาไว้ตลอด มันมันสืบต่อเนื่องกันไปจนลูกจนหลานครับ
ปันหือเมืองใดเลยให้กว่าพี่บ่อานาน้องคำฝันนี่ทุกปีข้างไข่ คือมันจับหัวใจเลแสงอีนางคู่เก่าหรือมือมานั่งเฝ้ากันแล้วและทุกปีบอกไป กุมจับหัวใจน้องคุณยิงแม่จางเก่ามีมานั่งอยู่เฝ้าแอบน้อง
ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ได้มาชมมาแอ่วบ้านฝั่งแว่นหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลเจียงบานอำเภอเชียงคำในวันนี้นะครับตึงประธานและก็ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับก็ โมโหไว้อีว่าจะได้ครับตื่นตันใจที่ ได้เห็นความสมัครสมานสามัคคีของพ่อแม่พี่น้องบ้านฝั่งแว่นนะครับในโอกาสต่อไปก็ขอยินดีต้อนรับนะครับบ้านฝั่งแว่นผู้กุนนี้มีน้ำใจดีนะครับมีรอยยิ้มที่ มีเป็นกันเองนะครับจะได้ก็ต้องขอขอบคุณหนักๆขอบคุณหลายๆขอบคุณบดายบะมี่ยังหือนะครับ
นี่เปื้อใดแห่งสังปีก้อยไข่ปันเสียงเลยบอกแป้งมือหนาลูกมือมานั่งถ่าแอบน้องทุกปีข้างไข่ มียาน้องคำฝันจะปีเยยมีมี
สิ่งเหล่านี้เองครับก็เป็น กุศโลบายที่ยะฮือชุมชนไทลื้อที่จังหวัดพะเยาเฮานะครับมีความเข้มแข็งมีความเป็นใจหนึ่งใจเดียวกันนะครับร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาชุมชนของชาวไทลื้อนะครับแล้วก็มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันใน ชุมชนได้อย่างดีนะครับถือว่าเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนโดยใช้ เกี่ยวกับ ความเชื่อเกี่ยวกับวิธีปฏิบัติตามวัฒนธรรมประเพณีของชาวไทลื้อดังเช่น เรื่องราวที่ท่านได้ชมในวันนี้ครับผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับผมรายงานจาก ชุมชนไทลื้อนะครับที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาสวัสดีครับ
มือหนามียาเขียวแว่นฟ้ายอดเลยยังมีอันว่าอายเป็ดก็จึงได้ติดจันการปูดพระสุกเสานอนงูปูเถ่าโตนั่นได้จื้อพยามาจุลาดอันว่ากุนไม่นั่นก็จึงได้จื้อว่าน้ำมาลูกโตเล่าการนักเบาในปีบอกวันแสนอี หน้าบัดเดียววันนี้ขออย่าไปปินหนีกับน้องเมจางขับดอนกอมตัวนี้ปีมาขับจอมเสียงเลลุดเก่ากำว่าเข้มปีบอกหือเสแล้วก้นได้จือจำการกึดคำนี้ปีก็บ่เอามาไก่อันว่าเท่าสองตัวปู่ยาก็จึงได้ว่าพระเจ้าพระธรรมตะเต็งเตปืนมือเก่าอันว่าปลาตุกินงูก็จึงได้ชื่อว่าปะปะกรรมปะปะธรรมปีมาไข่ปันน้องปีนยิงว่าปีนเจอนี่